เคลื่อน ใส่ใจฝ่าเท้าข้างขวาทิ้งน้ำหนักไปทางขวาดูการเคลื่อนดูเท้าหนัก ใส่ใจฝ่าเท้าข้างซ้ายทิ้งน้ำหนักไปทางซ้ายดูการเคลื่อนดูเท้าหนัก สังเกตเท้าซ้ายก้าวเท้าซ้ายสบายสบาย ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน เท้าหน้าตึงใส่ใจเท้าหลังก้าวเท้าใหม่ ก้าวเท้าเสร็จสังเกตฝ่าเท้า แล้วจึงค่อยๆเคลื่อนกาย ใส่ใจก่อนก้าว เท้ากระทบพื้นใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน เท้าหน้าตึงใส่ใจเท้าหลังก้าวเท้าใหม่ ก้าวเท้าเสร็จสังเกตฝ่าเท้าแล้วจึงค่อยๆเคลื่อนกาย ก้าวเท้าก้าวสบายสบาย เคลื่อนกายเคลื่อนสบายสบาย ใส่ใจก่อนก้าว ใส่ใจที่ฝ่าเท้าก่อนแล้วค่อยๆเคลื่อน จะก้าวเท้าเวลาใด ใส่ใจก่อนสังเกตก่อน จะเคลื่อนกายเวลาใด ใส่ใจก่อนสังเกตก่อน ใส่ใจ ทำให้เรารู้ทัน เราจะเห็นเท้าก้าวไปเห็นกายเคลื่อน เห็นด้วยการใส่ใจ ก้าวสบายสบาย เคลื่อนสบายสบาย ปรับเท้าหย่อนหย่อนผ่อนคลายสบายสบาย ใส่ใจก่อนก้าว เท้ากระทบพื้นใส่ใจฝ่าเท้าก่อนแล้วค่อยๆเคลื่อน เท้าหน้าตึงสังเกตเท้าหลังก้าว ก้าวเท้าเสร็จสังเกตฝ่าเท้า แล้วจึงค่อยๆเคลื่อนกาย จะก้าวเท้าเวลาใดใส่ใจก่อน สังเกตก่อน จะเคลื่อนกายเวลาใด ใส่ใจก่อนสังเกตก่อน สังเกตแล้วจึงก้าวเท้า ก้าวเท้าเสร็จสังเกตอีก แล้วจึงค่อยๆเคลื่อนกาย ปรับการก้าวเท้าก้าวให้สบายสบาย ปรับการเคลื่อนกายเคลื่อนให้รู้สึกสบายสบาย ปรับเท้าหย่อนหย่อนผ่อนคลายสบายสบาย จะก้าวเท้าเวลาใด ใส่ใจก่อนสังเกตก่อน จะเคลื่อนกายเวลาใด ใส่ใจก่อนสังเกตก่อน สังเกตแล้วก้าวเท้า ก้าวเท้าเสร็จสังเกตเอง สังเกตแล้วจึงเคลื่อนกาย ก้าวเท้าก้าวให้สบายสบาย เคลื่อนกายเคลื่อนให้รู้สึกสบายสบาย ปรับเท้าหย่อนหย่อนผ่อนคลายสบายสบาย ใส่ใจก่อนก้าว เท้ากระทบพื้นใส่ใจฝ่าเท้าก่อนแล้วค่อยๆเคลื่อน เท้าหน้าตึงสังเกตเท้าหลังก้าว ก้าวเท้าเสร็จสังเกตฝ่าเท้า แล้วจึงค่อยๆเคลื่อนกาย ก้าวเท้าก้าวสบายสบาย เคลื่อนกายเคลื่อนให้สบายสบาย ปรับเท้าหย่อนหย่อนผ่อนคลาย ปรับร่างกายให้ผ่อนคลายทุกส่วน ผ่อนคลาย ก่อนก้าว ผ่อนคลายทุกๆส่วนของร่างกาย ก้าวเล่นเล่นก้าวสบายสบาย ใส่ใจ เอาใจใส่นะ เฝ้ามองดูนะ เฝ้ามองดูเท้าที่จะก้าว พอก้าวเท้าเราจะเห็นการก้าว ก้าวเท้าเสร็จเฝ้ามองดูที่ฝ่าเท้า พอเคลื่อนกายเราจะเห็นตัวเคลื่อนเห็นเท้าหนัก เท้าหน้าตึงเฝ้ามองดูเท้าหลังใหม่ แล้วก้าวเท้าเราจะเห็นการก้าว ก้าวเท้าเสร็จเฝ้ามองดูตรงฝ่าเท้า แล้วค่อยๆเคลื่อนกาย เราจะเห็นตัวเคลื่อนเห็นเท้าหนัก จนกระทั่งเท้าหน้าตึง ใส่ใจเท้าหลังเฝ้ามองดูเท้าข้างหลัง ก้าวเท้าอีก เราจะเห็นการก้าว ก้าวเท้าเสร็จเฝ้ามองดูที่ฝ่าเท้า แล้วค่อยๆเคลื่อน เราจะเห็นตัวเคลื่อนเห็นเท้าหนัก จนกระทั่งเท้าหน้าตึง ใส่ใจเท้าหลังก้าวเท้าใหม่ ก้าวเท้าเสร็จสังเกตฝ่าเท้า แล้วค่อยๆเคลื่อนกาย ก้าวเท้าก้าวสบายสบาย เคลื่อนกายเคลื่อนสบายสบาย ปรับเท้าหย่อนหย่อนผ่อนคลายสบายสบาย ใส่ใจก่อนก้าว ใส่ใจที่ฝ่าเท้าก่อนแล้วค่อยๆเคลื่อน จะก้าวเท้าเวลาใด ใส่ใจก่อนสังเกตก่อน จะเคลื่อนกายเวลาใด ใส่ใจก่อนสังเกตก่อน สังเกต แล้วก้าวเท้า สังเกต แล้วจึงเคลื่อนกาย ก้าวเท้าสบายสบาย เคลื่อนกายสบายสบาย ปรับเท้าหย่อนหย่อนผ่อนคลายสบายสบาย ใส่ใจก่อนก้าวเท้ากระทบพื้นใส่ใจฝ่าเท้าก่อนแล้วค่อยๆเคลื่อน เท้าหน้าตึงสังเกตเท้าหลังก้าวเท้าอีก ก้าวเท้าเสร็จสังเกตฝ่าเท้า แล้วจึงค่อยๆเคลื่อนกาย จะก้าวเท้าเวลาใด ใส่ใจก่อนสังเกตก่อน จะเคลื่อนกายเวลาใด ใส่ใจก่อนสังเกตก่อน สังเกต ใส่ใจเอาใจใส่ เป็นตัวเดียวกัน ทำให้เรารู้ทัน เป้าหมายก็คือรู้ทัน รู้ทันเท้าที่ก้าวแต่ละก้าวแต่ละก้าว รู้ทันเมื่อเคลื่อนกาย เห็นตัวเคลื่อนเห็นเท้าหนัก เห็นเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักเคลื่อนหนัก จนกระทั่งรู้สึกตึงๆเราจึงใส่ใจที่เท้าหลัง ก้าวเท้าใหม่ ก้าวสบายสบาย เคลื่อนสบายสบาย ปรับเท้าหย่อนหย่อนผ่อนคลายสบายสบาย ใส่ใจก่อนก้าว เท้ากระทบพื้นใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน จะก้าวเท้าเวลาใด ใส่ใจก่อนสังเกตก่อน จะเคลื่อนกายเวลาใด ใส่ใจก่อนสังเกตก่อน สังเกต แล้วจึงก้าวเท้า ก้าวเท้าเสร็จสังเกตอีก แล้วจึงค่อยๆเคลื่อนกาย ก้าวเท้าก้าวให้สบายสบาย เคลื่อนกายเคลื่อนสบายสบาย ปรับเท้าหย่อนหย่อนผ่อนคลายสบายสบาย ใส่ใจก่อนก้าวเท้ากระทบพื้น ใส่ใจที่ฝ่าเท้าก่อนแล้วค่อยๆเคลื่อน เท้าหน้าตึงสังเกตเท้าหลังก้าว ก้าวเท้าเสร็จสังเกตฝ่าเท้า แล้วจึงค่อยๆเคลื่อนกาย ใส่ใจก่อนก้าว ใส่ใจที่ฝ่าเท้าก่อนแล้วค่อยๆเคลื่อน ก้าวเล่นเล่น ก้าวสบายสบาย เคลื่อนเล่นเล่น เคลื่อนสบายสบาย เฝ้ามองดู อยู่ตลอดเวลา มองดูเท้า ที่ก้าวไปแต่ละก้าวแต่ละก้าว สังเกตตามดูตามรู้ตามใส่ใจ มันระลึกมันรู้สึกอยู่ตลอดเวลา ใส่ใจอยู่ตลอดเวลา สังเกตอยู่ตลอดเวลา ตามดูตามรู้ อยู่ตลอดเวลา ก้าวพอดีพอดี ไม่ก้าวเท้ายาวเกินไป ก้าวเท้าสั้นๆทำให้เคลื่อนตัวง่าย เคลื่อนสบาย ก้าวเท้ายาวจะเคลื่อนตัวลำบาก ก้าวเล่นเล่น ก้าวสบายสบาย ใส่ใจก่อนก้าว เท้ากระทบพื้นใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน เดินไปเรื่อยๆตามดูตามรู้ตามสังเกตตามใส่ใจ